สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Dr. Ole Channel นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมี คำตอบสำหรับคำถามบางคำถามนะครับที่ถามเข้ามานะครับ ที่จริงในรูปแบบของศาสตร์ของความงามเองนะครับ การออกแบบรูปร่างใบหน้าเองนะครับ เรื่องของการปรับรูปร่างใบหน้าต่างๆก็จะมีหัตถการให้ใช้หลากหลายด้วยกันรวมถึงเครื่องมือต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเลเซอร์ หรือเครื่องยกกระชับต่างๆ มีมากมายเลยนะครับ แต่มีคำถามที่เข้ามาครับ เพราะว่าบางคนยังสับสนนะครับ ระหว่างคำว่า โบท็อกซ์ นะครับกับฟิลเลอร์มันต่างกันอย่างไรนะครับ วันนี้ผมก็เลยว่าจะมาให้คำตอบแล้วกันนะครับ เริ่มต้นเลยนะครับนะ อย่างแรกเลยนะครับ โบท็อกซ์ คืออะไรก่อนนะครับ โบท็อกซ์ จริงๆเนี่ยมันเป็นชื่อที่เป็น trade name ครับแน่นอนครับมันคือชื่อการค้านะครับของ botulinum toxin ครับซึ่งทั่วโลกก็จะมีหลากหลายชนิดหลากหลายยี่ห้อนะครับนะเปรียบเทียบแล้วเหมือนเราเรียกตัว ผงซักฟอกสมัยก่อนเราเรียกว่าแฟบอะนะเหมือนกันเลยนะครับโบท็อกเหมือนคำว่าแฟบเลยนะครับเป็นการใช้ชื่อการค้ามาเรียกจนติดปาก นะครับเหมือนแฟบเหมือนบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเราก็เรียกว่ามาม่าอะไรอย่างนี้เป็นต้นนี้ยกตัวอย่างคร่าวๆนะครับนะอย่างคร่าวๆเลยที่จริงตัวโบท็อกคือ botulinum toxin นะครับนะคือมันเป็นสารสกัดโปรตีนตัวหนึ่งนะซึ่งสกัดมาจากกลุ่มแบคทีเรียนะครับซึ่งมันทำให้กล้ามเนื้อมีการคลายตัวนะครับแต่เราสกัดมันมาในปริมาณที่เหมาะสมแล้วมาใช้ในการรักษาโรคบางโรคนะครับและในปัจจุบันก็มาใช้ในรูปแบบของตัวความงามร่วมด้วย มันทำงานอย่างไรนะครับนะตัวผมขออนุญาตใช้คำว่าโบท็อกซ์เลยแล้วกันนะครับเพราะสมมติถ้าเรียกว่า botulinum toxin เนี่ยมันจะดูยาวเกินไปนะครับนะตัวโบท็อกเองทำงานยังไงตัวโบท็อกเองเนี่ยนะครับมันจะไปออกฤทธิ์นะครับต่อสารสื่อประสาททำให้กล้ามเนื้อมันมีการคลายตัว นะครับนึกภาพออกนะครับกล้ามเนื้อมีการคลายตัวเกิดขึ้นดังนั้นถ้ากล้ามเนื้อคลายตัวแล้วมันเกิดผลอย่างไรบ้างนะครับเรานึกถึงเวลาเรายิ้ม และเรามีรอยตีนกาเราเลิกหน้าผากขึ้นมีรอยที่หน้าผากเราขมวดคิ้วมีรอยที่ขมวดคิ้วรอยพวกนี้เกิดจากการหดตัวของตัวกล้ามเนื้อครับ ดังนั้นถ้าเราใช้ตัวโบท็อกซ์นะครับ ฉีดเข้าไปในตำแหน่งของตัวกล้ามเนื้อในปริมาณและตำแหน่งที่เหมาะสม จะทำให้กล้ามเนื้อในตำแหน่งนั้นๆมีการคลายตัวออกครับ พอกล้ามเนื้อตำแหน่งนั้นคลายตัวออกแล้วรอยต่างๆก็จะหายไปรอยตีนกาดีขึ้นรอยขมวดคิ้วดีขึ้นรอยหน้าผากดีขึ้น นะครับนี่คือการออกฤทธิ์ของตัวโบท็อกซ์นะครับและตัวโบท็อกซ์เองนอกจากฤทธิ์ของตัวกล้ามเนื้อมัดเล็กๆพวกนี้แล้วยังออกฤทธิ์ต่อกล้ามเนื้อมัดใหญ่ๆได้ด้วยเช่นอะไรบ้างนะครับเช่นสมมติกล้ามเนื้อกรามนะเรามาฉีดที่บริเวณกล้ามเนื้อกรามนะครับนะก็ทำให้กล้ามเนื้อกรามมันคลายตัวและมีขนาดที่มันเล็กลง นะครับมีขนาดที่มันเล็กลงนะครับนะก็ทำให้หน้าเรามันดูเล็กลงหรือเป็น V ได้นะครับถ้าเรามาฉีดกล้ามเนื้อน่องนะผู้หญิงจะชอบใช่ไหมฮะเวลาเราใส่ส้นสูงเสร็จแล้วน่องมันปูดๆเป็นก้อนๆอะไรอย่างเงี้ยฮะเราก็ใช้ตัวโบท็อกซ์นะครับมาฉีดเข้าในตำแหน่งนั้นนะครับทำให้กล้ามเนื้อตัวนั้นมันคลายตัวออกครับดังนั้นมันก็จะไม่เป็นปั้นเป็นก้อนนะครับสาวๆก็จะชอบว่าเวลาใส่ส้นสูงแล้วมันดูไม่เป็นปั้นไม่เป็นก้อนมันดูขาเล็กลงดูเรียวขึ้นอย่างนี้เป็นต้นนะครับนี่เป็นตัวอย่างการใช้ในการควบคุมตัวกล้ามเนื้อนะครับและตัวโบท็อกเองที่จริงมันไม่ได้ออกฤทธิ์ต่อกล้ามเนื้อเพียงอย่างเดียวมันออกฤทธิ์ต่อส่วนอื่นร่วมด้วยนะครับยกตัวอย่างเช่น นะครับถ้าเราผสมและฉีดในตำแหน่งที่เหมาะสมจริงๆนะครับมันออกฤทธิ์ต่อตัวต่อมเหงื่อได้ด้วย นั่นหมายความว่ามันสามารถยับยั้งการทำให้ต่อมเหงื่อทำงานมากผิดปกติทำให้เหงื่อออกนะครับนั่นหมายความว่าถ้าเราใช้โบท็อกซ์นะครับฉีดในปริมาณที่เหมาะสมในตำแหน่งที่เหมาะสมแล้วเนี่ยถ้ามันยับยั้งต่อมเหงื่อทำให้เหงื่อเราลดน้อยลงหรือหายไปได้ นะครับเช่นฉีดเข้าใต้บริเวณ รักแร้นะครับหรือใต้วงแขนนะครับนะสำหรับคนที่มีปัญหารูปแบบของเหงื่อออกใต้วงแขนเยอะๆนะครับเราก็ใช้ตัวโบท็อกซ์เนี่ยฉีดเข้าไปได้นะครับก็ทำให้ต่อมเหงื่อทำงานลดน้อยลงเหงื่อก็จะลดน้อยลงกลิ่นตัวก็จะลดน้อยลงไปด้วยนะครับ ตำแหน่งอื่นเช่นลายฝ่ามือฝ่าเท้าเราก็ใช้ตัวโบท็อกซ์ฉีดเข้าไปได้เพื่อยับยั้งการทำงานของต่อมเหงื่อนะครับบางคนมีเหงื่อออกมากที่หลังเราก็ฉีดเข้าไปที่หลังได้นะครับทำให้ต่อมเหงื่อทำงานลดน้อยลงแต่ปริมาณและสัดส่วนที่ผสมก็จะแตกต่างกันออกไปแล้วแต่ตำแหน่งที่ฉีด นะฮะดังนั้นควรปรึกษาแพทย์ก่อนนะครับนะ อื่นๆมากกว่านี้มีอะไรได้บ้างมันยับยั้งการทำงานของต่อมไขมันได้ด้วย ดังนั้นการฉีดโบท็อกซ์เนี่ยในตำแหน่งที่มีต่อมไขมันเนี่ยเช่นบนใบหน้าเนี่ยสามารถลดทำงานของต่อมไขมันได้ทำให้หน้ามันลดน้อยลง นี่ก็เหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาหน้ามันมากๆนะครับรวมถึงว่ามันสามารถกระตุ้นทำให้เกิดตัวการหดตัวของตัวไฟโบรบลาสต์ได้ที่ใบหน้านั่นหมายความว่าถ้าเรามาฉีดนะครับเล็กๆเป็นตุ่มขึ้นที่ใบหน้าเล็กๆเนี่ยมันทำให้ใบหน้าเรามีการยกกระชับปรับขึ้นไปได้อันนี้คือประโยชน์ทั้งหมดนะครับของตัวโบท็อกซ์ที่นำมาใช้กันนอกจากนี้ก็ยังใช้ในการรักษาโรคบางโรคหลายๆอย่างได้เยอะแยะมากมายเลยนะครับเช่นออฟฟิศซินโดรมการปรับนะครับของสายตานะครับพวกตาเขตาเหล่พวกนี้ก็ทำได้นะครับรวมถึงพวกหมอที่หมอกระดูกนะครับหรือหมอกายภาพบำบัดนะครับซึ่งใช้ในการหดเกร็งของตัวกล้ามเนื้อลงด้วยครับอันนี้คือประโยชน์ของโบท็อกซ์นะครับทั้งหมดนะครับนะง่ายๆเลยปัญหาที่เกิดจากตัวกล้ามเนื้อริ้วรอยที่เกิดจากตัวกล้ามเนื้อเราใช้โบท็อกซ์ในการรักษาครับ และอย่างที่2ที่แนะนำกันคือตัวฟิลเลอร์ครับหลังเรารู้ตัวโบท็อกซ์ไปแล้วใช่ไหมฮะอย่างที่2คือตัวฟิลเลอร์นะครับฟิลเลอร์คืออะไรก่อนต้องทำความเข้าใจตรงนี้ก่อน fill คือเติมฟิลเลอร์คือตัวเติมเต็มครับนั่นหมายความว่าฟิลเลอร์เนี่ยจะเป็นตัวที่สามารถเติมเต็มในตำแหน่งที่มันขาดไปได้ เช่นอะไรบ้างนะครับยกตัวอย่างเช่น ร่องลึกต่างๆที่เกิดขึ้น ร่องลึกใต้ตา ร่องลึกบริเวณร่องแก้ม พวกนี้มันเกิดจากการทรุดตัวลงของผิวและตัวไขมันนะฮะนั้นที่เราจะเติมเข้าไปเราเติมฟิลเลอร์เข้าไปนะครับ เติมขมับให้เต็ม เติมหน้าผากให้เต็ม เติมจมูกก็ได้ เติมคางก็ได้ เติมร่องตรงนี้ก็ได้ หรือวางเพื่อยกกระชับก็ได้ นะครับ ดังนั้นฟิลเลอร์คือตัวเติมเต็ม วางในจุดที่เราอยากจะเสริมให้มันฟูขึ้น ให้มันอิ่มขึ้น ให้มันเด้งขึ้นมานะครับ อันนี้คือตัวฟิลเลอร์นะครับ ทีนี้ครับฟิลเลอร์แบ่งออกเป็น 2 แบบ คำเข้าใจตรงนี้ก่อนนะฟิลเลอร์แบ่งออกเป็น2แบบ 1 คือเป็นฟิลเลอร์ถาวร 2 คือเป็นฟิลเลอร์ชั่วคราวนะครับฟิลเลอร์ถาวรเนี่ยนะครับมีอะไรบ้าง เช่นซิลิโคนเหลว กลุ่มน้ำมันต่างๆ พวกโพลีอะคริลาไมด์ต่างๆ พวกนี้นะครับ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยนะครับทางอย.นะครับไม่ให้มีการใช้ฟิลเลอร์ถาวรเรียบร้อยแล้วนะครับ ดังนั้นเราจะใช้แต่ฟิลเลอร์ที่เป็น ชั่วคราวเท่านั้นเองนะครับฟิลเลอร์ชั่วคราวเราก็แบ่งออกเป็น 2 แบบให้ฟังเข้าใจง่ายๆนะครับ 1 คือฟิลเลอร์ที่มาจากตัวเราเอง งงไหมฮะ ไม่งงเนาะฟิลเลอร์ที่มาจากตัวเราเองมีอะไรบ้างฟิลเลอร์ที่มาจากตัวเราเอง เช่น ไขมัน นะครับไขมันเนี่ยก็จัดเป็นฟิลเลอร์ของตัวเราเองเหมือนกันนะครับนะเราอาจจะมีการปลูกถ่ายไขมัน เช่นย้ายไขมันจากหน้าท้องย้ายไขมันจากต้นขาแล้วมาเติมเต็มในตำแหน่งต่างๆเขาเรียกว่าการปลูกถ่ายไขมัน อันนี้ก็ถือเป็นการเติมฟิลเลอร์แบบหนึ่งเหมือนกันแต่เป็นฟิลเลอร์จากตัวไขมันของตัวเราเองนะครับอีกแบบหนึ่งก็คือเป็นฟิลเลอร์จากเลือดนะครับเคยได้ยิน PRP ไหมครับพวกกลุ่มเกล็ดเลือดเราจะมีการใช้ เจาะเลือดออกมานะครับนำมาปั่นผ่านกระบวนกรรมวิธีแยก PRP ออกไปเรียบร้อยแล้วมันจะเหลือส่วนที่เรียกว่าพลาสมาซึ่งเราเอาส่วนนี้นะครับมาใส่เข้าไปในเครื่องทำให้พลาสมามันมีความเข้มความหนืดขึ้นแล้วเราก็นำไปฉีดในตำแหน่งที่เราอยากจะเติมให้มันเต็ม นะครับอันนี้ก็เป็นฟิลเลอร์นะครับที่เป็น จากตัวเราเองที่สามารถทำได้นะครับซึ่งโอกาสการติดต่างๆก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับไขมันโอกาสการติด 30-40% นั่นหมายความว่าอาจจะมีสักพักหนึ่งอาจจะมีไขมันค่อยๆเซลล์ไขมันค่อยๆตายไปร่วมด้วยก็ได้นะครับอาจจะมีการยุบตัวลงนะครับส่วนตัวฟิลเลอร์จากตัวพลาสมาเองอาจจะอยู่ได้แค่ประมาณหลักอาทิตย์ถึงหลักเดือนซึ่งจะแตกต่างกันไปดังนั้นการใช้ของแต่ละคนก็ควรจะปรึกษาแพทย์นะครับนะอย่างที่2คือฟิลเลอร์ที่มาจาก HA หรือตัว Hyaluronic Acid นะครับซึ่งในปัจจุบันนะครับ ก็ในเมืองไทยเนี่ยก็มีการนำเข้ามาหลากหลายยี่ห้อนะครับเยอะแยะมากมายเลยอันนี้ก็คือแล้วแต่ในแต่ยี่ห้อเนี่ยก็จะมีความเข้มข้นที่มันแตกต่างกันนั่นหมายความว่าในแต่ละยี่ห้อที่มีความเข้มข้นแตกต่างกันมีเทคโนโลยีที่มันแตกต่างกัน ที่ทำขึ้นมาเพื่อใช้ในการเติมเต็มหรือการฉีดในตำแหน่งที่แตกต่างกัน นึกภาพตามไปดีนะครับเช่นเราอยากฉีดคางทำให้คางมันดูยาวขึ้นเนี่ยเราต้องใช้ฟิลเลอร์ที่มีโมเลกุลใหญ่ นะครับมีความหนืดค่อนข้างจะเยอะมีความเสถียรสูงมีความคงตัวหรือความแข็งค่อนข้างจะเยอะเพราะเราจะวางบนกระดูกทำให้คางมันดูยาวขึ้นดังนั้นเราทำให้ฟิลเลอร์สมมุติว่าเป็นกระดูกอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องการความแข็งเพิ่มมากขึ้น นึกภาพออกนะทีนี้แต่ถ้าเราใช้ฟิลเลอร์ที่มีความแข็งไปเติมในตำแหน่งที่มันอ่อนเช่นเราฟิลเลอร์ที่มีความแข็งไปเติมใต้ตา มันก็จะเป็นก้อนแข็ง นะครับแต่ถ้าเราฟิลเลอร์ที่อ่อนๆมากๆนะครับมาเติมคาง คางก็จะไม่ได้รูปเพราะมันจะย้วยลงเหมือนกันดังนั้นฟิลเลอร์อ่อนเนี่ยเขาก็จะเติมในตำแหน่งที่มันอ่อนโยนหรือต้องการให้ปริมาณขึ้นเล็กน้อยไม่ต้องการความแข็งมากมายเช่นใต้ตาอย่างเงี้ยเป็นต้นเราใช้ฟิลเลอร์แบบอ่อนมากๆถ้าฟิลเลอร์กลางๆอาจจะมาเติมร่องแก้มมาเติมขมับได้ถ้าฟิลเลอร์แข็งๆเยอะๆอาจจะมาเติมคางทำ lifting การยกใบหน้าอะไรพวกนี้ทำได้ ดังนั้นความแตกต่างระหว่างโบท็อกกับฟิลเลอร์เราแยกกันได้เนาะโบท็อกออกฤทธิ์ต่อตัวกล้ามเนื้อฟิลเลอร์คือตัวเติมเต็ม นะครับดังนั้นจะใช้ตัวไหนควรปรึกษาแพทย์ก่อนนะครับไม่ว่าเราตัดสินใจใช้โบท็อกหรือฟิลเลอร์ผมแนะนำว่าควรที่จะเข้าไปปรึกษาแพทย์ก่อนนะครับเพื่อที่จะได้รับการตรวจร่างกายการประเมินสภาพผิวการประเมินปัญหาว่าปัญหานั้นเกิดจากอะไรเป็นที่ตัวกล้ามเนื้อไหมเป็นที่การทรุดตัวลงของผิวหนังหรือเนื้อเยื่อไหมเพื่อจะได้วางแผนการรักษาได้ถูกนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วนะครับไม่ว่าทำหัตถการอะไรก็ตามอย่าลืมตรวจสอบสิทธิ์ของตัวเองนะครับที่พึงมีและควรจะตรวจสอบไปอย่างยิ่งเช่น การตรวจสอบเลขที่ใบอนุญาตของคลินิกนะครับการตรวจสอบชื่อแพทย์ที่ทำการรักษานะครับ3ก็คือตรวจสอบกล่องและบรรจุภัณฑ์ทุกครั้งนะครับเพื่อเช็คว่ายาที่เราใช้ไม่ว่าจะเป็นโบท็อกที่เราใช้เป็นฟิลเลอร์ที่เราใช้เป็นฟิลเลอร์ที่ได้มาตรฐานเป็นโบท็อกที่ได้มาตรฐานผ่านการรับรองความปลอดภัยทางอย.เรียบร้อยแล้วนะครับอย่าสนใจแค่เรื่องราคาถูกเป็นหลักนะครับเพราะว่าถ้าคุณโดนยาปลอมโดนโบท็อกปลอมโดนฟิลเลอร์ปลอมขึ้นมาแล้วเนี่ยมันจะเกิดผลเสียและปัญหาตามมาต่อตัวคุณเองนะครับไม่ว่าจะเป็นเสียความรู้สึกนะครับเสียตังค์ฟรีนะครับเกิดการติดเชื้อเกิดขึ้นนะครับเกิดใบหน้าที่บิดเบี้ยวนะครับหรือในกรณีที่รุนแรงจริงอาจจะเกิดการติดเชื้อที่รุนแรงแล้วก็มีการสูญเสียอวัยวะได้ครับดังนั้น สิทธิ์ของคุณเองคุณต้องรักษาสิทธิ์ให้ดีนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับผมอยากให้ทุกคนนะครับที่สนใจในศาสตร์ของการออกแบบรูปร่างใบหน้าและการปรับใบหน้ารวมถึงศาสตร์การชะลอวัยนะครับ และคนที่สนใจใช้โบท็อกซ์ฟิลเลอร์สามารถใช้โบท็อกซ์และฟิลเลอร์ได้อย่างปลอดภัยครับ สำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับและชอบคลิปแบบนี้นะฮะอยากให้ผมทำคลิปแบบนี้ให้ความรู้ต่างๆนะครับเรื่องอะไรก็ได้เพิ่มเติมนะฮะสามารถ inbox เข้ามาได้นะครับแล้วผมจะนำที่เรา inbox เข้ามาต่างๆนะครับมาให้ความรู้แบบนี้เป็นคลิปแบบนี้ออกมาอีกเรื่อยๆนะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้แล้วนะครับรบกวนนะครับช่วยกดไลค์นะครับช่วยกดแชร์ช่วยกด Subscribe ให้สักนิดหนึ่งนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับและจะทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาให้อีกครับขอบคุณครับ
เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับคลิปนะครับสำหรับเพื่อนนะครับที่ชอบนะครับคลิปที่ผมทำนะครับ ก็ฝากช่วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้หมอเล่และก็ซอตายนะครับทำคลิปดีๆออกมาให้ดูกันอีกนะครับ ขอบคุณครับ